สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนน้องดีมมีภารกิจให้เฮ็ดซึ่งเราจะไปเก็บ
มาเป
เก็บผัก แบบไปฝากให้แม่เวิร์นเพราะว่าหมักเพชรโคตรหลาย แล้วแม่เวิร์นโทรมาว่าเก็บหมักเพชรกับหอมเปรย์ไปให้แม่อันนี้เขาจะ เก็บสองสามอันนี้เราสิไปใส่หอมเปรย์หรือว่าตัวนี้ ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บน้ำกันแล้วที่พาทุกคนไปเบิ่งว่า หมักเพชรแบบหืมโคตรหลาย แต่ละต้นเต็มเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเฮ็ดภารกิจน้ำกัน ขั้นตอนแรกเขาจะไปเก็บหมักเพชรก่อน
ว้าย
เอาหมักเพชรก่อนแล้วค่อย อ่า ไปเก็บหอมปี
อีดีไม่เห็น
เนี่ยมันเหี่ยลงพื้นพร้อม นี่ มันสุกหลายโพด เอาดิ เก็บซะนี่ นี่
รู้แล้ว
เอาจับไป
แป๊บเดียวเดี๋ยวหยิบอันนี้ก่อน
อย่าเหยียบต้นมันเลย อย่าบิดง่ายเด้อ เอาแต่เป็นมาก โอเคปะ
อือฮึ
นี่ แดง ว้าว นี่ได้กล้ากัดบ่ กล้ากัดบ่
บอก
เป็นหยัง
กินไป
กินได้
เผ็ด
<laughs> กินได้บ่ล่ะถ้าเผ็ดนะ
กินได้
สิกินบ่ล่ะสิเอาให้ นี่ทุกคนต้องดิบไทยเบิ่งทางนี้ พูดนะเต็มเลย นี่ แล้วมันก็แบบร่นทิ่มสีเน่าละไม่ดีเขาเก็บยุงหลาย นี่ นี่หมากใหญ่ๆ
ดิมดิมเก็บหอมเปรย์ไหม
นี่จะเก็บมาเพชรคนเดียว
เออ
เก็บช่วยกัน
เก็บหอมเปรย์
เก็บช่วยกันก่อนแล้วค่อยไปเก็บหอมปีก็ได้
โม่
เป็นอย่างล่ะ
ออกที่จะไป
เอาจะไปใส่ ก็ช่วยกันดิ
อย่า
ดีมาเก็บบอลหลายๆพี่นะดิเอาหน่วยใหญ่ๆนะ ตัวตัวนั้นอย่าฟ้าวอันนี้จะไปเก็บทางไหน
ดูดิเกจ้า
โน้ตัวนั้นมันยังอันปะไว้มันยังบ่เป็นตาเน่าเท่ามันยังน้อยอยู่ อ่ะว่าว่าที่เลือกเอาแต่หน่วยแดงๆ เออคุณไหน เอาอย่างนี้คือเลือกเอาแต่หน่วยแดงๆมามาโซพี่พีเอฟซีทุกคนเบิ่งดู เบิ่งเบิ่งของน้องดีดู เนี่ยรักของดีมอีก มีคนขโมย เอามาเบิ่งกันดู แทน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 เนี่ย
เฮ้ย
<laughs> เนี่ยทุกคนตัวนี้อยู่แบบ
นี่บริ
เน่า เน่าคาต้น หลายหลายหน่วยเติบได้ได้ก่อนไปทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บ หมากเพชร
บตอนเก็บ
เก็บช่วยกัน หลายเนาะ พูดน่ะ เนี่ยโคตรดกเลยเดี๋ยวมาตั้งกล้องเก็บ อุ้ยอุ้ย ตั้งหมดอ๋อนี่ได้ละ บ่ล้มเลยอย่าล้มเลย อย่าล้ม
ว่า
บอกให้ขาตั้งกล้องหน่อยดิว่าห้ามล้มเด้อ ห้ามล้ม
ห้ามล้มนะคะทุกคน
โอ้ยเมื่อทุกคนบอกว่าห้ามอันตัวที่ตั้งโทรศัพท์มันเจอ่
นี
นี่อันนี้เป็นหมากแบบ เพชรยาว แบบมันจ้อยแล้วมันยาวโอ้โหเพชรอย่างเด้เออแบบนั้นแหละ
นี่
มันมาถมดีดีๆมันมันสิรูดล่ะ ปีหลังมา โอ้ดีเก็บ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 ยุงลายยุงลายเก็บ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 กัน เฮ้ย let's go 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 พอแล้วเอาพอแล้วว่าเอาสักห้าขีด เป็นบอดี้
นี่ก็มือดี หน้าดิม
นี่ก็มือดีว่ะ
นี่
เก็บเก็บเก็บยุงลาย
นี่มันนี่
โอเค
มึง
ว้าวให้ทุกคนเป็นไง
บอกให้มันละ
ว่ะ
ว้าว
หน่วยเด็กเอารถ แต่ไม่ต้องเอาหน่วยน้อยก็พอ ว้ายุง เจ็บ
หนูไม่ได้กัดดื้อก็
ว่ะ
ฮะ หนูมาฮัดดี
อย่างกูไปกัดดี ยุงมันหักดีโอ้ย
มันก็เลยเบิกกัน
มีสวยุงหักดี เสียงแขกกลับมา ยุงหักดีวะ แล้วยุงว่าหักดีวะ
บ่
อ้าว
ยังไม่เห็นน้อยแล้ว
เห็นหน่วยเหรอวะ
นี่ตุยตุย
ว้าว
ว้าย เกือบลงใส่ต้นเพชรดิแม่เลย
ค่อยๆค่อยๆว้า
นี่ดีนี่ก็ได้หลายเลย
หลายอยู่ด้วยเนาะ
เมื่อกี้ดิ บิดมาเพชรอันนั้นนะมันเป็นแบบนี้
ว้า เก็บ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  จะฝากไปให้แม่มันบ่
นี่ ก็ผมเป็นเนาะโอ้
นี่ตอนนี้เขาได้ประมาณนี้
มาเบิ้งของน้องดีบ่
เบอร์ของดีบ่มาเบิ่งดู บีบเลยสำนี่
นี่
เงียง แทนอ้าวบ่เห็น แทนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่เก็บมักเพชรแล้วกันเลยนะทุกคน ไปกันเลย
บ่ ดี
เต้นทุกคนตอนนี้เก็บได้ประมาณนี้
ไอ้ดีมันก็ต่อ
ฮะ
ดี
อย่างแป้งเอาแป้งเอา ตอนนี้มันบอกทุกคนน้องดินจะไปเก็บอ่า
ดีมเอานั่นให้ดีดู
เอาอย่าง
ตามมันนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดิมทองให้กัน
บ้า
ทองให้กันดิมจะเอานี่ไปเก็บหอมปี
อ้าวแล้วกินไส้ยังไง
ดิมตั้งเอามาสองอันแล้วดิมตั้งให้ดียืมซื่อนี่ทุกคนเดี๋ยวมาถอกถอกทำกัน
ดี ม ดี
ถอกเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้เนี่ยนี่ก็เก็บมะเขือเขียวเครื่องนี้เก็บมะเขือแดงเครื่องนี้โอเคบ่
ดีมันจะปนกันมันจะบ่ฮู้
หูจังไหนใช่ทุกอย่างมันก็ได้ป่นกันที่เก่า เนี่ยแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้เครื่องเครื่องนี้ อ่ะดิเก็บต่อที่ถ้าเขียวที่ใช้นี่โอเคบ่ อันนี้จะเอาใช้ตัวไหนใช้หอมปีล่ะ นี่ก็ตัวนี้โอเคดิเก็บมะเขือเทศเด้อ ไป
อืม
นี่หอมเปรย์อยู่แถวนี้กันเนาะ เอ้ยเก็บใส่รถจังไหนใช้ทุกอย่างก็ได้ป่นกันคือเก่า น้องดีเพิ่นบ่ยอม เพิ่นว่าอหย่างก็เอาเพชรแดงต้องแบบ อันนี้อ่ะ อุ้ยแดด นี่ทุกคน หอมเปรย์แต่มันอาจจะหกหกหน่อยหนึ่งก็ มันไม่ได้หกเลยแต่อันนี้ก็เป็นหญ้าอันนี้ก็เป็นหญ้า เดี๋ยวมาเก็บหอมปีกัน เนี่ยทุกคนน้องดิมแท้อันนี้แหละเอออ๋อ น้ำปักเลือดออก เนี่ยบน
หมด
เออน้ำ
หมด หมด
ดิมจื้อได้ของดิมหลายกว่านี้นะ เนี่ยทุกคนน้องดีเอามาส่งโห ใจร้ายมากนะ
อันนี้ก็ของดีบ่
โอเค ฉันหยินจะเก็บหอมปี มันสิบแก่โพดบัว อยากเก็บไปรถ ชึบชึบชึบ เอ้ยอันนี้ เคยเอามาใบเนี่ย เคยเอามาทาใส่สิวแล้วมันหาย มั้งถ้าจื้อบ่ผิด นี่ เก็บหอมปี แต่มันแก่อะ บุงามเอาไหม นี่ ทุกคนเอามันแก่บ่ แต่ใบอ่อนก็มีนี่ เดี๋ยวมาเก็บเอาสักประมาณเต็มอันนี้ เต็มอันนี้ น้องดีเก็บหมากเพชรถ่าน้องดีบอกให้น้องดีมาเก็บหอมเปรย์แล้วเพื่อนสิเก็บหมากเพชรคนเดียวเพื่อนว่าซ่าน อึด หอมเปรย์แล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ เพราะว่าฝนตกช่วงนี้ฝนตกแล้วแบบมันแบบฮึบขึ้นแบบ สุดยอด แล้วก็มันบ่ค่อยงาม อึด ไม่เจ็บมือ เมื่อกี้หนามปักมืออะ เลือดชุกออกเลยแต่มันก็บ่หลายไปนะ นี่เก็บแล้วเหรอวะ
เยี่ยม
อ๋อ
หมดแล้ว
คิดว่าแล้วล่ะ ชึบชึบชึบ นี่ ได้ประมาณนี้แล้ว
ดิม
ฮะ
แบบด้วย ดิมไม่ตั้งแน่
โอเค โอเค
ดิมนั่งบอก
บอนั่งรถ
โอเค ดิม
น้องดีถามเอาตั้งมาให้นั่ง เฮ้เฮ้
ดิม
ฮะ
ดีอยู่ที่
โอเค
มาเนี่ย
เที่ยวเก็บขนาดนั่งลิ้นซ้อยอยู่แหละ
โอ้ย
บ่จำเป็นต้องนั่งก็ได้ จังไหนนั่งบ่แล้วจักเทื่อก่อ เมื่อยแล้ววะ บ่ ดิ ดิเมื่อยแล้ววะ
เก็บมาเผ็ดดิ
อยู่ถามว่าดิเมื่อยแล้ววะ
บ่
บ่แล้วเที่ยวเก็บ เอาหญ้าออก
เนี่ย
อึด หญ้ามันขึ้น อึด เออเออ ป้าแขนคือแดงแท้ ถืออย่างวะ เท่านี้อ่ะ คัน นี่ทุกคนตอนนี้เขาได้ประมาณนี้ เดี๋ยวตัดไปตอน เฮ็ด เอ้ยเก็บแล้วกันเลย let's go
ไปกัน
นี่ทุกคนตอนนี้เก็บได้
ดีบ้างมือดีไหม
สำนี่
ดีบ้างมือดีไหม
ก็ มือที่เป็นอย่างก็น่าจะ
ถือมีดเมื่อวาน
พอละ แหละ
มือดีถือมีดเมื่อวาน
ใช่ ไอ้นี่คือเก็บซาแท้ เฮ้ไอ้ดีมบอกว่าห้ามนั่งมันซา เบื้องมากันโดนให้ได้สำนี่
นี่นี่นี่
ซาแท้ เสื้อนี่ก็เอาขึ้น
นี่หากันนั่งเมื่อกี้นี่
พี่หนาพี่ดู
นี่หากันนั่ง
พี่นายคุณ บ่สนใจ
โอ้
หาแต่นั่งเมื่อกี้มาซ่านเห็นเอาตั้งมามากันดุน
อ่านี่หากันนั่ง
อาจารย์
เมื่อกี้ก็ยืนเก็บลาที่หากันนั่ง
นี่หาแต่นั่งโอเค น้องเก็บมาเพชรสวยน้องดี ชุบชุบชุบ ช่วยเก็บให้นะ นั่งลิ้นซอยอย่างแหละ ยุงแหงมาใกล้หลาย
มา
นี่สุดท้ายให้ดิมใส่น้ำ
โอ๊ย
นี่ยัง
นี่เดี๋ยวมาเพชร
งาฮัก ดี
นี่เดี๋ยวมาเพชรสวยๆนะ
แม่ว่าไอ้ที่เห็นงาฮัก
ไอ้ดีดึง นี่เดี๋ยวมาเพชรนะ
หวา
อืมมันฮักเองมันคือว่าอ่อนแท้
เออ
มาดิจะเก็บ
โอเค
จับ
มา ไอ้ดีเฮ็ด หลักฐานอยู่ในกล้องเลยฮุบฮุบ
บ่ บ่
โอเคเดี๋ยวจับกันนิมอันนี้โอเค
อีเมลูกขอโทษเด้อ
อีแม่ดูขอโทษเดี๋ยวสันอ่ะจับกัน
แม่ลูกไม่ได้เอ็ดไหนลูกบิดมันเพชรล่ะมันฮักเอง
แม่ลูกไม่ได้ตั้งใจอ่ะจับก่อนแป๊บหนึ่ง
เก็บ
ไปทุกคนเดี๋ยวตัดไปต่อน้องดีมและน้องดีเก็บหมักเพชรแล้วก็ อันนี้ครบเลย ไปกันเลย let's go นี่ตอนนี้ทุกคนได้ประมาณนี้ พอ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 สามีนะ พอแล้วว่าพอละ นี่ดีโซนะ
ไม่สู
อืมแดดเลื่อมตาขนาดเลย น้องดีว่าบ่ให้โซ
เดี๋ยว หยุดหยุด
มีหยัง อีหยังไว้ในกับในกระโปรงก็มี ไอ้หยัง
ไปล้างมือวันนี้ลูก แสบตา
นี่
ค่ะ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน ดีพี่ แทนนี่ทุกคนตอนนี้ค่ะก็ เฮ็ดภารกิจได้สำเร็จเรียบร้อย มาอ้างเนี่ยอ้างเนี่ย
เออ ไอ้ดิมมันคือที่เห็น
โอเคมาอ้างมาอ้างไวๆ
โอ้ยดิบ่เห็นนี่
นี่ ดียับพาพี่ แทน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีและน้องดีก็ขอตัวลาไปก่อน จบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมและน้องด้าน้องดีคลิปต่อไปนั่งลงนั่งลง
เออ
นั่งลง
นี่นะคะทุกค
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสองน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่
น
เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆไม่เห็นหน้าสวัสดีเลย
เห็นจักกิโล
อันนี้ปลาลงก่อน สวัสดีนะคะบ๊ายบายฝากติดตามน้องดีด้วยนะคะเราดู
นี่
บอกบอกทุกคนดูฝากฝากติดตามน้องดีด้วยนะคะมาไหม
นี่ ฝากติดตามน้องดินด้วยนะคะ
ว่าดีๆสวัสดีพร้อม
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกินน้ำเพชรไหมคะอ่ะแม่กิน ยอมยัง
อู้ ผักเหีย
<laughs>